อมได้อยู่บ่ขนมเนี่ย
ได้อยู่
เบิ่งสิลองเอาขนมให้อมเบิ่ง เพื่อว่าชื่นอกชื่นใจ
แม่น
งึกๆงักๆจักหน่อย
น้ำลายกระตุก
นี่
นี่ เป็นยังขนม
เอา จีกเป็นอยู่บ่
เอาแควเราได้ประตู
แคว
อ๋อ
เอา
อือ
กึบ
แน่
แน่
ได้เห็นแล้วบ่
เพื่อจะได้กินนี่บ่ง่ายเนี่ย
เออ
มันบ่แม่นระวังมัน เหี้ยได้
บ่ได้ทำ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำเห็นบ่ฮะ
แกะแน่
ใส่ตัวซอยแกะให้แน่บาดนี้ทิศ
แน่แกะบ่ได้บาดนี้ฮะ
แกะบ่
เห็นแล้วบ่ เออแกะให้แน่ทิศ
ปานนั้นทิดอองยังว่าอยากซื้อหนังเค็มมาตอนพอตู้โอ้ยกินได้อยู่บ่พอตู้หนังเค็มนี่
กินนี่ต้มมันเปื่อยออก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ พบพ้อกับซองบ่าวคำไพคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เดินทางมาหาทางประตูศูนย์ทรเพิ่นมื้อนี้เนาะ มาพร้อมกับสายฝนพี่น้องเอ้ยฝนกระตกเอาแท้เอาว่า ตกบ่มีวัน หยุดวันเสาร์พี่น้องตกมาหลายมื้อหลายเว้นแล้วเนาะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องผู้ มืดอึมครึมพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ เดินทางมา ถึงบ้านถึงเฮือนประตูศูนย์ทอนเป็นที่เหียบห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนจะเข้าไปหาทางประตูศูนย์ทอนเพิ่นก็พากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ขู่สู่คนเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สุขู่สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาแหละไปพี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าลาใหญ่ห้างเนาะ ก็จะเข้าไปหาทางประตูเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกห้ำกันหัวบ่แม่นง่ายบ่ประตู โอ้ย ดึงไม้ดึงตอกลุกแล้วพี่น้องพุ่น เป็นอีหยังนี่ฮะโดยสบายดีพ่อตู้
ใช่บอนใช่เผือก
หนังเค็มมันได
แม่น
ต้มสามน้ำบ่แล้วนี่เฮา
แม่นต้มมันเปื่อยจะกิน
เพื่อจะได้กินได้
ยามละลานนี่ไปบ่ได้แล้ว ขอนำแล้ว
ยันแขวออกน้ำ
อมเด้อนี่บ่มันหยำได้ลูกอมนะ เช็ด
นั่น
นี่
มันก็มีน้ำลายเลยนะ
หัน
มีแฮงนะ
มีแห้งบ่ตู้
มีแห้งบ่
โดย
ปอเจ้าเจ้ามีแฮง
มีแห้งยาวๆว่าซั่น
ยาว
มีแฮงลมบัดนี้เนาะ
แม่น
โอเคจ้ะให้ชุ่มคอจะได้เว้าคล่องเอาต้องมีอ้อเข้ามาหา
แม่น
โดย
มีของดีเอาไปขายเอาเงินนะตู้
มาเฮ็ด
พอได้มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนี่ยบ่มีบ่ของดี
บ่มีหยัง
ถ้าเจ้ามีเครื่องค้ำของคุณจะเอาไปสวดเลข เครื่องเป็นขุดเขางาไปหาตู้ก้อนในเพิ่นสูตรเลข
บ่
เลขไทยนี่
ได้แม่นบ่
อันถือ
ได้
รางวัลที่หนึ่งนี่
คันถือรางวัลที่หนึ่งนี่เอามาเฮ็ด
จัดเลยนี่
จัดเลยเฮือนเจ้าหลังบางใหญ่โลด
ปานนั้นวะ
มีอยู่บ่
เอ้าเราสูตรเลขพี่น้อง
ปานนั้นแล้ว เราสูตรเอาโตตรงๆโลด
คลิปนี่เว้าแท้
แต่ว่าเราบอกคนนี่บ่เป็นถ้าว่ามีแบบ
ถามเราเราบ่บอก
ของดี มีเครื่องรางของขลังนี่เราไปสูตรเอาเลขได้ตู้ก่อน
บ่
ถามเลขนำเราเราบ่บอกถามความฝันเราก็บ่บอก
แล้วก็บ่หนุ่มบ่เฒ่าเฉพาะกันหรอ
บ่ทันซ้ำเจ้าซ้ำ
ยังทันซ้ำ70
68
68 69
เรามีหมดคนคุณค่าแล้วเราจะทำละเอียดแล้ว
ในทำได้เฮียนนั่นแล้ว
มันจะเป็นไปได้เนาะ
ของดีเราบ่แม่นน้อยพกช้ำหัวนี่
เสน่ห์เราแห่งโหดแหละ
สนกสนีเรานี่ผู้สาวน้อยแล่นน้ำหลังเรายวดยวดพุ่นน่ะ ติดตอนปัดปาดต้องโกผู้
ถือว่าคร บชุดเพียงพอ
ครบสุด แต่ว่ายังหาเมียบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
เมียไปใส่
ครบสุดเรื่อง
เมียเราเมื่อตาอุ้ยผู้
ถามเมียงเรามีครบสุดมีแต่เราบ่มีเมียเดี๋ยวนี้ฮะบ่ครบ
เงินค้ำกำแก้วบ่ได้อึดได้ยาก
อายุ เราอยู่น้ำไผ่
อยู่ผู้เดียว
โอ้
อยู่คนเดียวบ่ ตู้ยังว่ามีเมียเนาะ
แม่น
แม่น
อยู่กับไร่กับนากับหัวกับสวนกับงัวกับควายกับเป็ดกับไก่
เรายังมีเป็ดมีไก่มีงัวมีควาย
มีครบเครื่องไร่ของนา ไผมีเราก็มีบ่มีแต่เมียอย่างนี้
ยังบ่มีแต่เมีย
โอ
ขาดอย่างเดียวเท่านั้น
้
อย่างอื่นเรามีเบิดรถไถรถถุย มีหดยันรถวีโก้โอ้
เราหัน
สากกระเบือยันเรือรบเขาบอกของเรา
โอ้
เสียอย่างเดียวบ่แพ้ตู้สุนทรนี่คือเมียเราเอาเมียบ่อยู่เดี๋ยวนี้ฮะ ประตู
ไปชมเบิ่งผลงานพอตุ
เอาเข้าได้บ่นี่หรือเจ้าจะออกมา
เดี๋ยวออกมา
โอเคโอเคจ้ะ
โอเคพี่น้องพอเป็นกล้าหาญเหรียญ
เดี๋ยวกาหารเด้อพี่น้องเด้อ
ทองเหรียญใช้มาให้
ลุ้นนำกัน
ลูกหลานเบิ่งเนาะว่าเพิ่นนี่ได้ผ่านสงครามโลกมาแท้พี่น้อง บางเทื่อสั้น
มีเหรียญยังไง
ตำแหน่งเพิ่นถึงในพันพุ่นบก ก็มันยังบ่ฮู้ใดนี่ได้
จักจังหวะ อยู่ในสายนอบาทเนี่ย เอาผ้าห่มมายังเต็งไว้บ่นะ เป็นหดหมอพยาบาลผู้ใดนะฮะ
แม่นบ่ธรรมดาได้บ่ตู้นี่ฮะ
มันอยู่ในสายบาทนะอยู่พื้นบ่อนนอน อยู่พื้นเสื่อ เสื่อสารอาสนะเต็งหมดแล้วบ่แม่นหนูคาบไปแล้วบ่พ่อใหญ่
บ่ครับหรอกอยู่บนไว้
ว้า โอ้ยบ่เห็นซ้ำบาดนะ หืม
พอตู้บ่เห็นบ่แม่นบ่มีบ่พอตู้
นี่มึงเอาห้องไปก่อน
มีพอตู้เพนว่ามีอยู่พี่น้อง
ไปหาเรียนกล้าหาญให้เบิ่ง
เหรียญมีหลายมีครบเบิดเพิ่นบ่
เหรียญผลงานที่เคยสู่ชนมนทุก เป็น
นอนป่านอนหนาว
แม่น แสดงว่าแนวหน้านะเพิ่นนี่ มีฮอดมีตัดอยู่ใน
อ๋อ
นี่
เหรียญนี่
โธ่
เรียนพอ
เบิ่งพี่น้อง
หูไผอันนี้นะ
ตัวเองนี่แล้ว
เอาวางคุณบ่าวอภัยวางอิงฟ้าเฮาโลดเดี๋ยวบ่สิได้นั่งนะพี่นะ
อ๋อ
นั่นแหละ เบิ่งดูพี่น้องมือบนหอยบ่ นี่ๆเอาหอยเบิ่งหอยเบิ่ง งามๆเบิ่งจากบาท
นี่พี่น้อง
ตบาทนี่ อ่าไหน
อันนี้เห็นบ่
ได้อ่านเหมือน้
โอ ว่าด้วยอนุมัติ ให้นายทหารพักการรับบำนาญพี่น้องอิงใส่รัฐนายกรัฐมนตรีว่าด้วยกระทรวง
แน่ ประกัน
บำนาญ
ภาครัฐ
ประเทศ
เจ้าหับมา
แต่ใช่ไหมนายพลดวงใจพิจิตร
บ่
นายพลดวงใจพิจิตรรุ่นนั้นเป็น นายก กระทรวงป้องกันประเทศเนาะ
เบิ่งเอาอยู่ถ่ายหูเจ้าจับเบิ่งดูให้เราจับเบิ่งดูกำไพ
อ๋อพ่อตู้เอ้ยพ่อตู้นี่บุญ
จับทางข้างเรานะ
ผ่านสงครามโลกมานี่นะสารพัด
เบิ้ง
ได้ใบ ออกบำนาญจะบอกเพิ่นขอตกลง
แมน ขอตกลงขอ
หาก็ได้ปี2006นี่เนาะ
อนุมัติ
แมน
ได้กินอยู่บ่เงินบำนาญฮะ
กินไอ้
ได้เดือนละหลายปานไหน
โอ้ยเดือนละล้านหนึ่งล้านไป
ผู้ใดไปเอาให้เงินบำนาญเจ้า ฮะ
เขาไม่บอกเอาเลยเพิ่งก็โทรบอกเขา มีหมู่ครูหนะที่มาบอกหนะ
ตามพี่น้อง
โอ้คิดฮอดบ่เจ้าคิดฮอดบ่
คิดฮอด
คิดฮอดตอนนั้น
ฐานพันโทศูนย์ทรไซสงครามพี่น้องได้ผ่านสนามรบมา
ลายลบ
หลายสมรภูมิแต่เหนือฮอดใต้
ลาย โดย
พีซีเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
ใช้งอนได้นั่งชายแดนทางลิเกานี่ชายแดนสงครามโลก
เบิ่งเขาสิถามเจ้าตอนสมัยเจ้าไปแบบนี้เจ้าก็มีเวลาไปหลิ้นเช้าอยู่บ่
บ่เลย ไป รักษาตนเองนะเขา
ตอนออกเคลื่อนไหว รักษาแบบใดนะ
รักษาได้นอนกับปุดกับขายกับอายกับน้อง
ได้ ได้มันสิม่วนจ้ะ
ลูกน้อง ฮะ
มันจะมีเวลาม่วนดอกเช้าอยู่บ่
บ่มีโอกาส
เอาเลย
ยอกบ่ได้ เขาบ่ห้ามเด็ดขาด
บ่
หมู่ก็บ่พาเฮ็ดคือในนั้นนี่
เอาเวลาลงบ้านลงหยังคนอยู่เห็นผู้สาวบ่อดใจไหวอยู่บ่จ้ะ
ชุดเฮาเอาขลำจะไป
คลำหยอกผู้สาว
ขลำปั๊มปากขลำเบา แม่น
โธ่ สาวว่าแท้
ช่างคมบริสุทธิ์ บ่ตัวบ่ตมบ่ยอกบ่ใหญ่ลูกหลาน ฮักแพง
คันตู้จานก้อนไปนำนี่เฮาว่ายังคลำบ่อยู่ดอก
แม่น
จากแล้วเอาบ่ได้พัวห่วมกับเรา
โย่ผู้หนึ่งจีอ้อยเนาะ อ้อยหาแต่ผู้สาวทางนั้นบัด
แม่น
ทางนี้เพิ่นสิคลำเพิ่นดึงแขนไปนำอยู่ มันสิคลำอยู่บ่อันนี้ เจ้านี่คลำข้างในอีหลีเนาะ
ทำได้พออดได้
500,000ก็บวกกับลูกเป็น700,000กีบพี่น้อง
แม่น
ผู้นี้ 1,000 บาท
เออน่ะ
เงินฮอดมือหั่นนะ
ช้ำนั้นแหละบ่เธอก็บ่ฮอดช้ำเขาหักไปเฮ็ดในนั้นนี่ก็
บางทีบ่ฮอดซ้ำ
บ่ได้ฮอตเข้าสอบหนึ่งต่อเดือนช่ำพังวานี่
แม่น
บ่ฮอดซ้ำ
เนาะ
บ่กุ้ม
ปานน่าสิให้ซื้อหมากพริกแป้งนัวซื้อข้าวมาสอบหนึ่งก็มันก็หมดแหละแทบตักเอาอีกซ้ำมัน
ก็
แม่น
เขาก็บ่พอใช่ไหม
บ่พอ
นาก็บ่มี
หน้าก็บ่มีให้ก็บ่มี
นะก็บ่มีขี้ซี่ก็บ่ได้หาเฒ่าแล้วแก่ชรา
อ้าว
ถามหาแต่ข่าวลูกหลาน
แม่น
นั่งคอยทางอยู่พี่น้องตอนนี้ฮะ
นั่งน่ะลูกมาลูกหมู่ครูอายน้องมาลูกหลานมาสาธุ
นั่งเปน่ะคอยทางดึงสองมือ
เพิ่น เพิ่นจงยืนอันใดเฮาก็กินไปอันนั้น
ต้องได้เอามือนี่เนาะตู้ต้องได้เอามือดึงช่อยมันบ่
แม่น
ถ้าว่าซั่นน่ะลุกบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
อึบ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 ว่าซั่นเพื่อจะขึ้นได้
บ่า
<laughs>
บ่แห้ง
บ่แห้งเลยนะมา
เนาะ
นี่ เขาเฮาชุดโชมมาแล้วเฒ่ามาแล้ว
แกได้อยู่บ่บัดนี้ฮะ
จีกเอา ฮะบ่ได้ยอมบ่นี่ฮะ
ยอมแหละ
อ้าวแลจีกขนมแฮกยังยอมเลยได้พี่น้อง
บ่ได้เลยยอมบ่ได้เลย
เนาะ
ย่านเฮ็ดเวียกบ้านบ่ได้ดอกอันนี้ฮะ
แม่น
บ่ได้เขาโทษ
ได้บ่เจ้า
บ่
บ่ได้แต่หึงแล้ว
เมียเจ้าบ่ให้บ่
ให้มาให้มาเจอแล้วนอนไผนอนมัน
เอาแหละ
อยู่ไผอยู่มันบัดนี้
ได้ลูกชองแล้วอยู่ไผอยู่มัน โอ้คือว่าจัน
บ่คิดบ่
ขั้นตอนเอากันใหม่ๆนี่ห่วยเนาะตู้
โอ้ย
คืนละ7คืนละ8กลัวเขาตุกก้อนพุ่นกับบ่ฮู้ได้ตัวนี้ได้
ถามเบิ่งดูเอา
บ่ฮอดดอกละเจ็ดละแปด นักสี่ละห้านี่ก็ได้อยู่บืนได้อยู่
หลักสี่หลัก้ห้า
โอ อันตอนที่เอากันใหม่ๆเห็นบ่
แม่น
ไม่ก็
หลักสี่หลักห้าได้
ถือว่ายังเก่งกว่าข่อยผู้ใดนี่หาเนาะ
เอาแหละ
หลัก4หลัก5 นี่ถือว่า
วัยรุ่นยังได้แต่เช้าสองแรงสอง
แมนได้สี่หนึ่งอันนี้
หลักห้าเพิ่นน่ะ
หลัก 5พี่น้อง
ได้เด้
ได้
แต่ว่าในปัจจุบันนี้อันบ่ได้แล้วเนาะตู้เนาะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เขาเพียงได้เดือนละเทื่อว่าคนอย่างเดือนละ
เวียกบ้านเจ้าใด
บ่เคย
เดือนละเทื่อสองเทื่อนี่ก็บืนบ่ตู้
หมดเมือก
เบิดเมือกแล้ว
แห่งกุนพงปัญญังบัดนี้
3 เดือน 5พี่น้องบัดนี้หาพงกุ้น
จนหมดเมื่อ
จนเบิดเมือกแล
บืนใส่ย่อม
้ว
ใจสิบ่ขาดบ่ฮะไปเฮ็ดจังนั้น
ธรรมดาเลยอยู่ได้เลย เอา
อ๋อเจ้ายังบืนใส่อยู่เนาะ
มันชุน บืนได้บืนแต่เมียใช้บืนแต่อยู่ครัวกินนึ่งข้าวเป่าไฟให้เฮา
พี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดเวียกบ้านย่านเขาหนีปะบ่
แม่น
อ๋อผิดเป็นห่วงอยู่เลย เออไปว่าบ่สำคัญพี่น้อง จากมือได้เขาสิหนีปะยังเป็นห่วงอยู่ ต้องเฮ็ดเวียกบ้านให้เขา
คันว่าลูกเมียหนีป้านี่ประตูสิเฮ็ดจังใดถ้าว่าลูกเมียหนีป้านี่
มีป้าก็อยู่
อยู่แบบนี้แหละ
อยากอยู่ อยู่แบบนี้แหละ
แล้วไผที่หนึ่งเข้าเป่าไฟให้กินมานี่
นึ่งเองไปต้มเอง
โอ้
ต้มตอนเช้าแล้วตอนแรง ต้มตอนแรงแล้วตอนเช้า
เว้าคำชั่วคำให้เนาะเขาหนีปะ สิไปหากินอยู่ไดตู่เจ้าย่างก็ไปใช้ก็บ่ได้ สิเด็ดตอน
สิย่างลงไปเด็ดอันนี้ก็ยากแล้ว
ใบอันนั้นนี่
หาผักหาหญ้านี่ยอดบักบวบบักหุงไปเฮ็ดกิน
กินแต่ยอดมักบวบ กับใบมักซีดาอยู่ในนี่ฮะพี่น้องที่แนมเห็น
เพราะฉะนั้นกล้วยอ้อยซอยปีเฮามี
หมักผักหมักเดียวกับต้นเต้นต้นเต้นนี่ก็ของไผ
แม่น ครับอันนี้นะพักกิเล็กกันแล้วอยู่ใกล้นี่
แม่มันก็สอบมันก็สิ้น
บ่แห้งแล้วเนาะเคี้ยวมันก็โตบัดนี้มีแต่ผักกับผัก
น้ำไหนบัดนี้ไผจะไปตักให้บัดนี้ฮะ
แม่น้ำอ่างก็มีลงห้วยนี่ก็
ตักเอง
นี่ก็ปลูกตักน้ำคือตักน้ำ
ใจพอแล้วได้ฟังเว้านี่
เนาะ
ให้เจ้ามาตักให้เจ้ามาตักเจ้าให้
สมว่าทหารผ่านสงครามโลกอาลีพี่น้องบ่ได้
ลูกเอ้ย
คันมันจำเป็นแท้ๆเนาะ
ย่านหยัง
เอาแล้ว
โตเนาะ
เอาลูกบ่ได้ไปบ่เป็นเลย
ลุกบ่ได้ไปบ่เป็นเอ็นบ่ตึง
เอาแล้ว
เมียพันยานอยากไปเด้อบัดนี้
เมียบัดยังหนุ่มยังน้อย
ผู้เห็นบอกว่าอย่าง
แม่น
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปแล้วพุ่น เมียเพิ่นนะฮะ
เพิ่นไปเพิ่นเมื่อบ้านแม่เพิ่นบ้านแม่เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่
โอ้
ต้นมะงิ้วนี่
บ่
แม่น
ย่างไปแล้วพุ่นเมียเจ้าเป็นคนลูกสาวที่เท่าไหร่ฮะ รู้จักอยู่บ่ บ่เป็นลูกกกลูกกลางหรือลูกละเมียเจ้านี่ ชื่อนาง
ลูกผู้ที่สอง
นางอ้อนบ่
นางบางอ่อน
นางบางอ้อน
นางบางอ่อน
โอ้ว่า ระวังตู้สุนทรกับแม่เฒ่าไผอายุสิหลายกว่ากัน
ที่บ้านเพิ่นน่ะ
แม่ตู้เราอายุ70 ปีนึง
เราเขาใครแหงนั่นแล้วเลย
เราแข็งแรงแล้วเราอยู่หน่อยลูกเจ้า
แม่น
พอตู้นี่ลืนแล้วตั้ง 25 ปีพุ่น
แม่เฒ่าอายุ 70 ลูกเขยเฒ่ากว่า
เก้าสิบปลายเลย เคยก็ได้
ลื่น
เรื่องกันจะหาปีบ่
25 ปี
บุกบืนไปกับบ่ได้เลยบ่เกิดน่ะ อันนี้ช่างมาลูกปลุกบ่ขึ้นจักจะเฮ็ดหยังพอก็ได้นอนกินนั่งกินไปแต่ว่าแม่น หมูให้กินก็ได้ก็
กิน
กิน
บ่ให้ก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
มื้อนี้ยังบ่ได้กิน
ว้าวซื่นแท้
หรือกินแล้วมื้อนี้
บ่ได้กินหยัง
มื้อนี้ยังบ่ได้กินหยัง
อ้าว ลืมเห็นบ่ข้าวเดียวนี่
ลืมแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ว่ากินกับอัน
เมียมาบอกว่ากินมกอย่างนั้นแหละ
สมป่าอยู่
บุกป่า โอ้แน่ลืม
เมื่อกี้นี่มาบัดนี้ว่ายังบ่ได้กินหยัง
เห็นบ่ เฮ็ดลงหน้าลงหลังบาดนี่
ลงหน้าลงล่างแล้วประตูศูนย์ทอนพี่น้องเอ้ย
ลงเลย
ตอน15ควายยังก็ลืมหมด
แม่น เอาไปเอามาบัด งวกหน้างวกล่างบ่เห็นไผนั่งให้อยู่ผู้เดียวได้จังหน่อยนี่เนาะตู้
เขาเชื่อออกไปก่อนหน้ามาก่อนไก่แล้วนี่ฮะ
ให้บ่ให้ก็จะ
น้ำตาออก
น้ำตามันย้อยมันออกมันเอง
โอ้
ความ คอยใจ
คอยยังตู้นะฮะ
คอยยัน
ย่
ตายไปเห็นลูกไปหลาน
านตาย อ้าวพ่อตู้คือว่าในนั้นน่ะนะฮะ
พี่บ่ข้ามาบ่เหยียบก็เห็นลูกเห็นหลานคือในนี้แหละ
ย่านตาย พ่อตู้
เฮาบ่เจ็บบ่เป็นเฮาบ่รักบ่บุญเฮาบ่
นั่งอยู่ดาลาก็ คิดคอยง้อยเงียง
แม่น
น้ำตาไหลย้อยภาพ ย่านตายป้าลูกป้าหลาน
เออ ลูกหลานมาหลิ้นน้ำนี่ดีมกดีใจว่ามีคนมาสนทนาเนี่ย
โดย ก็พ่อก็แม่ก็เทบุตรเทวดา
มีผู้ปากผู้เว้านำเนาะตุ
โดย
กัน YouTube บ่มานี่ก็มิด
เฮากำไรชีวิตได้มีผู้ปากผู้เว้ามีผู้ปากมีผู้ดูแลเบิ่งแยงเฮาถือว่าต่ออายุเฮา
โอ้โธ่
โอ้
นี่ก็อยู่สงบเงียบ
ดีใจขนาดฟังเว้าจนซ้ำว่าต่อชีวิต ต่ออายุ แบบบ่คู่
นี่ก็ผู้ไม่ผู้ปากผู้เว้าจะอยู่นำไผ
แมน
อันนี้ใครที่โอ้ลูกมาหลานมา
พอได้ปากได้เว้านำเนาะ
โดย
อันนี้อยู่ผู้เดียวรถคือประตูเว้าแหล้วเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวพี่บ่เห็นก็ คอยในใจแล้วบัดนี้
คนบ่มีหุกุจะไฟลอยแหล้ว คนคือคนบ่มีเพาะบ่มีปัญญาหยังนะ
มืดแปดด้านเลย
เราดีใจขนาดเนาะลูกหลานมาหลิ้นมายามพี่น้องเอ้ย
พอใจดีใจขนาด ลูกบอกโอ
กว่าฮอด้
ส่งเงินคำเข้านำจำปาก็จะทุ เพิ่นมาให้เฮาก็ยาแล้วของเพิ่นเนาะสิบุญนะ
ซ้ำ
แต่บ่ได้เห็นลูกหลานมามือหนึ่งสองมือนี่ก็
เฮาจะ
เป็นจั่งใด
คอยทางจากจมหาได้เนาะตุ
แม่น เงินคำ บ่มีปัญหาคันนั้นมีน้ำใจลูกหลานมาเบิ่งมาแยงเฮาก็ดีใจ
ได้
พ่อตู้เว้าคอยแท้ตู้นี่ฮะเฮาสิให้น้ำเจ้าได้นี่
โดย
เอาเหล็กผสมหน่อย
พ่อตู้เว้าแบบนี้
เอาใครอยู่ดีมีแฮงเอาลายกับมันยืดมันยาวเนาะคือว่าเฮานี่
พ่อตู้
เอาสิไปใส่
ถ้าว่าบ่มีลูกบ่มีหลาน มาเบิ่งมาคอยนี่ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่เห็นไผนี่คิดคอยน้อยใจบ่ตู้เจ้านะ
หมดเท่านั้น
เบิดเท่านั้น โอ้ยเฮ็ด
บ่มีบ่เปรียบบ่มีบ่ พึ่งพาอาศัยเลย
บ่มีบ่อนพึ่งพาอาศัยเลย
คันจิปะไว้นำกกไม้กกตอกก็บ่คือ ใช้ลูกใช้หลานคือนี้แหละดูแลเบิ่งแยง ทำได้ อยู่ไปกินไป ทำตายเขาบอกตื่นเช้าเห็นหน้าว่าหยัง แน่ชีวิตเฮาเท่านั้นได้ลูกเอ้ย
เอาแล้วบาดนี้เนาะ ตื่นมื้อเช้าได้เห็นหน้าจังว่ายังว่าซั่น
โดย
แหงเต็กแหงตามเขาบาดนี้ คือทุกมื้อนี้ก็อายุก็หลายเลยเนาะตู้
แม่น
ผ้าฝนก็ตก อยู่บ่ยาบ่เซานี่ฮะ
สาธุอยู่ดีมีแหง
โอ้ได้นมมาตอนอีกพี่น้องมื้อนี้
นมสองแพ็ค สองแพ็คกินได้อยู่แล้วว่านี่เนาะ
ได้
อ๋อ อันนี้แหละบำรุง
บำให้มีแหงผู้เฒ่า
มันเปิดได้แล้ว
บำรุงผู้เฒ่านี่
เอาแกะได้อยู่บ่เนี่ย
ได้
ได้บ่
ยังสิเห็นหูอันทางอันแทงอยู่บ่เนาะ
จัก
จากเดี๋ยวมันต้องแทงก่อนดูดได้ไง
แทงตัวไหน
มันดูดก่อนแทงนะมันคนละแนวกันนะ
สองแพ็ค รวมกับเป็น3แพ็คได้3แพ็คแล้วพี่น้องมื้อนี้มาบำรุงคนเฒ่า
เดี๋ยว มื้อนี้ฮะ
แม่น
แกะเป็นอยู่บ่พ่อตู้
เอายกขึ้นมาให้กล้องเห็นหน่อยแกะแบบใด
อ๋อ แกะแบบใด
แกะมึงอยู่เอาออกมึงอยู่ พ่อตู้ที่แกะเป็นอยู่บ่
แกะไหน
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ้
โอ พ่อตู้บ่จักฮอดวิธีแกะพี่น้องเอ้ย
คันแกะบ่ได้แล้วหาคนช่วยเหลือ
แม่น
แม่นเนาะ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ແກະໄດ້ບັດນີ້
ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ເຮັດຈັ່ງໃດຕູ້? ຮະ ຊິໃຫ້ທິດອອງແກະໃຫ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ແມ່ນອີກແລ້ວ.
ເອົາອີກແລ້ວບາດນີ້.
ແກະກໍບໍ່ໄດ້ບາດນີ້ ບໍ່ມີ.
ແກະນົມກະ ແກະນົມກິນກະບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ຕູ້
ແຍ່ນີ້ ຫົວນັ້ນແຍ່ຫົວນີ້ ພະລາດເຕີ ພະລາດເຕີບາດນີ້.
ແລ້ວກັນ ບໍ່ໄດ້ກິນຈ້ອຍ.
ແກະທາງ
ອາ ຊອຍເພິ່ນແດ່ທິດອອງ.
ສວຍກັບພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ. ຄັນລູກຫຼານບໍ່ມານີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຈ້ອຍ.
ເອົາມາໃຫ້ກິນກໍກິນ.
ເອົາມາໃຫ້ກິນບັດ
ບໍ່ເປັນແກະເດ້
ບໍ່ເປັນແກະ ບໍ່ເປັນກິນອີກ.
ເອີ ລອດລະເລັດເປັນແນວນັ້ນ.
ແນວນີ້ແລ້ວ ອັນລູກຈຶ່ງຄິດຢ້ານເຖົ້າດຽວນີ້ຫະ.
ບໍ່ໄດ້ຢ້ານເຖົ້າ.
ບໍ່ຢ້ານແຕ່ເຖົ້າ.
ຢ້ານເຖົ້າຄືເຈົ້ານີ້ຕູ້ ເຮົາຢ້ານແລ້ວດຽວນີ້ຫະ.
ແລ້ວ
ແຕ່ວ່າບາງຄົນກໍວ່າ ເອີ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານກໍໄດ້ ເຈົ້າຫາຂີ້ເຖົ້າຄືກັນກັບຂ້ອຍວ່າຊີ້. ເຮົາໄດ້ຢ້ານໄດ້ບັດນີ້ຫະ.
ຢ້ານ ໂອ້
ມີແຮງຍາວໆບາດນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຮງຍາວໆບາດນີ້ຫະ.
ໂອ້ຍ ເອົາໂກຍ ເອົາໂກຍ.
ຍົກສຸດຫົວສຸດມືບາດນີ້.
ໂທ້ ມີແຮງຈ້ອຍ
ໆ ໂຕ
ມືຫານິ້ວຈັບຍົກສຸດຫົວບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ດູດນົມ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າ
ນົມສົດ ຄືກັນຢູ່ບໍ່ກັບນົມສົດ
<laughs>
ນະ?
ຄົນລະຢ່າງ.
ປາດ ຈົນເອື້ອມ ຄົນລະຢ່າງ.
ນົມສົດມັນມີກິ່ນ.
ມີກິ່ນ
ມີກິ່ນ
ມີກິ່ນແບບໃດນະ?
ກິນບໍ່ໄດ້ຊອບ ບໍ່ໄດ້ຫອມ ບໍ່ໄດ້ຫວນຄືໃນນີ້.
ເອີ ນັ້ນອີ່ມບໍ່ຕູ້ ນົມສົດນະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ຕູ້ເຄີຍກິນນົມສົດຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍແຕ່ເກີດພຸ້ນໃດ ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ອ້າວ
ແນວອື່ນໃດເນາະຕູ້ ໃຜກໍໄດ້ກິນທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ່າວ່າທີ່ນ້ອງເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຕອນໃຫຍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ກິນຄືກັນຕອນນ້ອຍ.
ໃຫຍ່ມາ
ກໍຕອນນ້ອຍແຫຼະ ກໍໄດ້ກິນຕອນນ້ອຍແຫຼະເນາະ.
ຕະກີ້ເຮົາໄດ້ກິນບໍ່ນົມນີ້ນີ້ ນົມປອງນ້ອຍປອງໃຫຍ່ ສົບນ້ອຍສົບໃຫຍ່ ບໍ່ຈຸ ບໍ່ເຄີຍຈູບ ບໍ່ເຄີຍພໍ.
ອາບນ້ຳເດືອນລະເທື່ອ.
ມັນບໍ່ມີນ້ຳບໍ່ຕູ້ ຄືວ່າແນວນັ້ນ.
ມີນ້ຳ ອຶດນ້ຳ.
ທຸກມື້ນີ້ເດ້ຊະ.
ຝົນຕົກລິນຢູ່ແບບນີ້ຫາ ຍັງຊິອຶດນ້ຳຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ມີຢູ່ໃນອ່າງຫັ້ນ.
ເຈົ້າອາບຢູ່ບໍ່ທຸກມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ອາບສອງສາມມື້ເລີຍເດ້ ແຕ່ກ່ອນອາບຢູ່.
ທຸກມື້ນີ້
ອາທິດລະເທື່ອ.
ບາງເທື່ອກໍອາທິດລະເທື່ອໜຶ່ງ ອາບເທື່ອໜຶ່ງ ຄັນມັນມີນະ.
ໂອ້
ເຮົາໄດ້ອາບ ຄັນບໍ່ມີເຮົາກໍຢູ່ໄປ.
ເດືອນລະເທື່ອພຸ້ນ ບາງເທື່ອນັ້ນ.
ມີນ້ຳພົ້ນນີ້ ເຮົາຈຸ່ມແພຈຸ່ມຫຍັງ ເຮົາຈຸ່ມເຊັດຕົ້ນເຊັດໂຕແລ້ວກໍນອນ.
ແບບນັ້ນເລີຍ.
ມີອຸມີແອງຄືໃນນີ້ເຫັນບໍ່? ຕົງໄວ້.
ຜູ້ໃດອາບນ້ຳໃຫ້ເຈົ້າອາບເອງໄດ້ບໍ່?
ອາບເອງ ຕັ້ງຢູ່ຫັ້ນ ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ.
ຢ່າວ່າເມຍອາບໃຫ້.
ໂອ້ຍ
ຈະມີຄົນຫົກຂີ້ໄຄ.
ຢ່າໄປຄິດ.
ເມຍບໍ່ໄດ້ອາບໃຫ້ບໍ່ຊັ້ນ? ອາບເອງເລີຍ.
ອາບເອງເລີຍ.
ລູກບໍ່ໄດ້ອາບໃຫ້.
ບໍ່ ລູກໄປຍັງນ້ອຍ ມັນກໍເປັນຢູ່ດອກ ເຮົາບອກກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າ
ເຖິງວ່າເດືອນລະເທື່ອ ຄັນຍາມໜາວນີ້ 2 ເດືອນນີ້ອາບບໍ່ເທື່ອໜຶ່ງຕູ້?
ເດືອນ 11 12 ນີ້.
ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ມັນໜາວ.
ແລ້ວ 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 ນອນຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ອາບເລີຍ ລຸກກໍຮອດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ໂອ້ ນີ້ໆ
ຈົນ ໂອ້ ເອົາໄປແລ້ວ
ເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເປັນແລ້ວ
ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຮະ?
ไหนตู้มือชี้ดาวๆบาดนี้
ฮะ มัน
เป็นวิน อ้าว
มึนบ่
มึน
มึนนั่งรถละมึน
ยาก
มึ
โอ้
นที่ว่าถึกระเบิดบ่ประตู
บ่เป็นถือครับมัน เป็นเส้น
โอ้เป็นเส้นมัน
นั่งด้นแล้วก็ปวดเส้น มึนเส้นคัดเอ็น
โอ้นั่งบ่ได้ยอม
ยอมแหละ
ขอโทษนำลูกนำหลาน
โอ้พอตู้เมื่อย
เมื่อยเนี่ย
ลูกหลานมาลิ้นน้ำนางหน่อยหนึ่งมาเมื่อยแล้ว
เมื่อยเลย
ใส่สโลมมือนั้นมันแห้งเฮาหน่อยเนาะตู้
มันเพลียแล้ว แม่นมันบ่ถึงโดมัน
แมน
บ่ถึงโด
กันว่าลูกที่ได้ใช้ทงนึงก็จะสู้แล้วคือขี้แมง
โอ้คันได้อีกถุงหนึ่งคือสีมีแห้งว่าซั่นใส่สโลมมันน่ะอันนี้ใส่ถุงหนึ่งมันยังบ่ถึงโลมัน
แม่น บ่ถึงมันทง ลิตรเทียมทง500
ถุง 500อันมิลลิลิตรนี่
ส่ง 500 มิลลิลิตร หมดเลยดูดบัดเดียว
มันแต่มีแห้งน่ะ
ดูดบัดเดียวหมดเลย
มีแห้ง ดูดนมเบิดแห้งเลยบัดนี้หาดูด
ดูด
นมปานนั้นยังว่าอันเดือนละดอกโอ้ยผู้ตู้นี่สิบ่ อัน
ฤดูหนาวเลย
มีแห้งได้กินนี่
ตู้
เออ
ยาวมันไตนี่ เป็นนานังนะคือว่าเช็ดเอ็นนี่
แต่ว่ามึ นเฮานั่งด้นเนาะ
แม่น
โดนละคัดปวด
แม่น
เนื้อซื้อพี่น้องเอ้ย
โอ
คิดว่ามันยัง
สาธุ
้
บึ้มๆโดนมากินโอ้ย
เนาะ นึกว่าอันประตู
ลูกหลาน
ตื่นหมดเฮ็ดสิลุกได้บ่บัดเอ้า
เพื่อเอา เพื่อสิลุกได้ก็จ้องไม้จ้องตอกตะพื้ตะพื้นี่ฮะ
จ้องนี่ล่ะ
ดึงโอ
ถ้าบ่จ้องก็บ่ต้องเชื่อ
้
ลุกด้วยตนเองนี่ยอมแล้ว
คนเฒ่าพี่น้องเอ้ยคนเฒ่าอายุ 95 96แล้ว
มีแห้งบ่ มีแห้งบ่นอนลงมากินนี่
แม่น
มีแห้งอีก
แม่น
นอนลงก็มีแห้งลุกขึ้นนี่ก็ได้ลุกก็มีแห้งอีก
มีแห้ง
เอาแหละ
กินนม
เมื่อได้นิ่งได้ติงได้กินนั่นแซ่บอันนัว
เจ้ากินอันนี้ อิ่มตั้งเข่าอยู่บ่นี่ฮะ
ได้
ก็ต้องกินนมอยู่เลย
บ่ว่านุ่ม
เฮ็ดเป็นอะไรวะเมื่อกี้นี่ดูนุ่มว่าไม่แห้งบัดนี้ว่าเมื่อยมึนแล้วตู้ พอตู้ตั้งแต่เกิดมา95ปีพี่น้องบ่เคยกิน
ก็คือนี่แหละ อันแซ่บอันนัว
นอนเพียอันแซ่บอันนัวนี่บ่ได้กินน้ำหมูได้กินแต่มักบวบ
บ่ยักบ่ยักช้ำจะมาเพียกินหยัง
บ่ มาเพียบ่จักช้ำ
บ่
จักหน้าตาเป็นแบบใด
เอ้ยน่ะจักตอนใหญ่จักตอนน้อย
เอาเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย FC ทางได้ ผ่านสงครามโลกมาสมรภูมินี่บ่ได้นับ บ่เคยกิน
108
มาเพีย
เรือไปเรือกิน
ก้อยขมนุ่มตั้งนี่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง
โดย
บ่ฮู้จักฮอดหน้าตาสีสันซ้ำ
แม่น
เฮือนซานลานแป้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาแน่นี่ฮะ
เบิ่งเอาเทพบุตรเทวดาเบิ่งเอา
หลังน้อยหลังใหญ่ฝนตกลงมาหัวภาพพุ่น แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยกินแต่ผักมักบวบ แล้วจะให้ตุ้ยให้พี่ให้มีเหือมีแห้งได้จังได้คนเฒ่า95ปี ช่องลมช่องแอร์เพิ่นยังปึ้งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ยามเพิ่นหลับเพิ่นนอนนี่จักสิว่าจังใดเนาะ นี่งูสิบ่ลอยขึ้น อันไปลี้อยู่นำบ่โทบ่นี่ฮะ น้ำก็พอน้ำเบิ่งในทางข้างล่างนะพี่น้องเอ้ย เฮือนตู้ศูนย์ทอนเนาะ บ้านเฮือนหลังน้อยๆ พี่น้อง คือสิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กันเนาะ ทางบ่าวคำไพก็สิขอโจะคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปแบบนี้